ห้าหกมาแล้วนะเด้อ ประเด็นซื้อนะห้าหกก็มีเพราะซื้อห้าหกห้าเจ็ดประคับกันเนาะ ซื้อห้าหกมีแต่ห้าเจ็ดไม่เอาซื้อห้าหกห้าเจ็ดเนาะพัฒนา ที่ได้น้อยใบแล้วก็
ที่นี่ป้าแอ๋มมาพามาที่ว่าการอำเภอ
รอก็เด้อ
ผู้ใหญ่บ้านกำนันมาประชุมนะคะ
เอ๊ะเราใส่ตาของนี้ปกติสองปีมันจะเคลื่อนแน่นอนบ่ เดือนแรกปีสองปีวันนี้สองเลนยังดีปกติป่ะเนี่ย เก่าเนาะเคลื่อนเนาะ
แว่นตาก็มีเด้อค่ะเด้อ
มันอยู่ร้อยห้าร้อยเจ็ดนี่แหละ
นี่ผู้ใหญ่บ้านกำนัน
บ่แม่น ร้อยห้ากว่าจังหน่อยฮะ นี่บ่
เสื้อผ้าก็มีนะคะ
ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดนี่แหละ
เสื้อผ้าผู้ใหญ่บ้านกำนัน
แมนโยมันหายใจใส่
ทุกอย่างเสื้อผู้ใหญ่บ้าน เสื้อผู้ใหญ่บ้านกำนันมาประชุมที่ว่าการอำเภอ
อันนี้ร้อย ร้อยห้าบ่มี
แสดงว่าหันมั่วมันแม่นที่สองร้อยยี่สิบห้า
มันก็หลายคนอยู่นี่เนาะ ผมก็หลายคน ว่า
แว่นตาก็มีนะคะ
จ่อจ่อบ่ได้นะจ่อจ่อบ่ได้นะ เนี่ยนะบ่ได้นะเขียนหนังสือไม่ได้เลยนะแต่ว่า จ่อบ่ได้
มีทุกอย่างเลยค่ะ
เวลาเขียนหนังสือมันเบี้ยว
กำลังหลั่งไหลกันเข้ามา
เอียงเสียเร็ว
เราก็ขอเรียนเชิญนะครับสำหรับท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน
เอออันนี้ร้อยอย่างเนี้ยสอง
นะครับ ที่
เบิดเท่านี้บ่
มาถึงบริเวณหอประชุมอำเภอแล้วเชิญที่สนามนะครับ
แกคนนี้มีบ่
เคารพธงชาตินะครับ หน้าเสาธงนะครับ
ดี อ้าวตาคือปกระดอกกระเดียปะเนี่ยเออแมน
เชิญเลยนะครับที่ลานนะครับหน้าเสาธงนะครับ
เบิดเท่านี้เห็นบ่
เคารพธงชาติก่อนเข้า
เชิญค่ะใครอยากได้รางวัลกับป้าแอ๋ม
ห้องประชุมนะครับ
สองเจ็ดห้า
สั่งได้นะคะ ศูนย์เก้าแปดหกสี่ศูนย์ แปดสองสี่สี่ ค่ะ เหลืออยู่ ห้าสิบใบ
แม่นบ่ เบิ่งกันเด้อ <laughs> เอาซุมนั่นเด็กคนราคาตี
เพื่อนกำลังจะไป เข้าแถวหน้าเสาธง
เอ้ยนี่ก็ใช้ได้อยู่เว้ยแล้วปวดตาอันบ่เอาตัวนั้นเนาะ เอาตัวนั้นเนาะ ที่สีเดียวตี
พร้อมใจกันมาทุกบ้านทุกอำเภอทุกตำบลนะคะ
ร้อยเท่าไหร่ก็สองร้อยผมตัว
ถ่ายคลิปไปน้ำค่ะ ลง YouTube ค่ะกำลังลังไหลออกไปเข้าแถว หน้าเสาธง ลอตเตอรี่ก็เยอะแยะเลยนะคะ
มาคอยเป็นไม้ไผ่มาบังนะ
มาเด้อค่ะเด้อรางวัลเด้อ
โอ้ย
ถ่าย YouTube ค่ะ
ถ้าขายเล็กแล้วก็สิไปเฮ็ดหญ้ามันนิดนึงนะ
ถ่ายไปน้ำลงคลิปไปน้ำค่ะบ้านเฮามาน้ำกันหลายเยอะแยะผู้ใหญ่บ้านกำนันเด้อค่ะเด้
จังว่าหั่นละ ไปเฮ็ดหญ้ามันนี่
อ
เฮ็ดบ่แล้วค่าค่าไปแล้วมันเบี้ยบ่ใหญ่ขนาดวันนี้คือสิเบี้ยใหญ่ละคือสิลง ค่าไว้แล้ว วันนี้มันก็บ่หลายดอกเนาะมันนะแต่ว่า อ้อยบ่เนี่ยอ้อยใหญ่บ่ได้ค่าอย่างเงี้ยอยู่ อ้อยใหญ่นะมันเป็นพวกกัน ฮะ บ่แม่นบ่ได้ค่าหญ้า แต่อันอ้อยสุกลูกไหมท่านค่าไว้แล้วก็มันก็ขึ้นมาใหม่ได้แล้วเนาะ
มันไปเขาแถวอยู่
มาบ่หลายดอกสมมติ
นี่นะคะประมาณนี้เลย ค่ะ <laughs> ว่าได้ ไปเรื่อยๆ เห็นอะไรก็ลงไปสั้นแหละ หึ ค่ะ เข้าแถวกัน ผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านกำนันเรามา ประชุมกันกำนันผู้ใหญ่บ้าน หลายคนหลายที่หลายทางมาประชุมกันเด้อค่ะเด้อ ทุกตำบลกำลังไปเข้าแถวกันหน้าเสาธง เข้าแถวกันหน้าเสาธงนะคะ นี่ค่ะกำลังไปเข้าแถวกัน หน้าเสาธง มากันเยอะแยะเลยนะคะ ป้าแอ๋มก็มานั่งเล่นอยู่ ที่ว่าการอำเภอ วันนี้วันเสาร์ ป้าแอ๋มก็เหลือหวยอยู่เจ็ดสิบใบใครอยากได้ ก็มาเอานะคะศูนย์ เก้า แปด หก สี่ ศูนย์ แปด สอง สี่ สี่ค่ะ แอดไลน์มาเลยนะคะ ผู้ใหญ่บ้านกำนันมากันเยอะแยะเลยค่ะ
บ่บ่เป็นหยัง ค่ะ
สายๆป้าแอ๋มก็จะออกไปข้างนอก ป้าแอ๋มมาตลาดเช้าวังสะพุง น่าจะเข้าเมืองเลยต่ออีกรอบ จะไปดูรถ รถสามล้อเล็กให้แม่ แก เดินไปเที่ยวไหนไม่ได้ แต่ไปดูเฉยๆป้าแอ๋มไม่ได้เอา พ่อเป็นคนซื้อ <laughs> เสื้อผ้าก็มีนะคะ ที่ลับมีดก็มี เสื้อผ้าก็มี คลิปนี้พอแค่นี้ก่อนนะคะ